มหาชนะชัย
พระเรื่องชัยลือเรื่อง
เมืองแห่งดอกจาน
นมัสการพระพุทธบาท
ธรรมชาติลำน้ำชี
ประเพณีแห่มาลัย
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลฟ้าหยาดราชนิยม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ โครงงานประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรื่อง
สืบสานประเพณีไหว้ศาลหลักเมือง
สืบสานประเพณี ไหว้
ตามวิถีชุมชนคนบ้านฟ้าหยาด
ตามวิถีชุมชนคนบ้านฟ้าหยาด คณะผู้จัดทำโครงงานมีดังนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุณพัฒน์ บุญมา กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทันชนก ถวนนอก กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์ ธนเกษม กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามค่ะ
ครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูนันทการสว่างวงศ์และคุณครู Piyachat Poljun ค่ะ
ผู้บริหารสถานศึกษา นายพิรพงษ์ บุญแน่น และนายคนึงเสนาวิเศษครับ ลำดับต่อไปเชิญรับฟังการนำเสนอได้เลยครับ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานประเพณีไหว้ศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ เป็นกิจกรรมที่ชุมชนคนบ้านฟ้าหยาดได้สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ในคุณูปการการเชิดชูเกียรติของพระเรืองชัยชำนะ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองแรกของอำเภอมหาชนะชัยค่ะ ชาวบ้านฟ้าหยาดมีความเชื่อว่าท่านใดที่มีเรื่องทุกข์ร้อนหรือมีปัญหาจนอยากจะสมหวังตามปรารถนาในเรื่องต่างๆ ก็สามารถมาขอพรที่ศาลหลักเมืองได้เลยค่ะ
วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงงาน หนึ่ง เพื่อสืบหาประวัติความเป็นมาของศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ สอง เพื่อศึกษาจุดมุ่งหมายของประเพณีไหว้ศาลหลักเมือง สาม เพื่อศึกษาแนวคิดของคนชุมชนบ้านฟ้าหยาดต่อประเพณีไหว้ศาลหลักเมืองครับ
ขอบเขตในการทำโครงงาน หนึ่ง กลุ่มสาระการค้นคว้า พื้นที่ศึกษาคือชุมชนบ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร สอง ประชากรผู้ให้ข้อมูลในครั้งนี้ประกอบด้วยพระสงฆ์ ประชาชนชาวบ้าน ปราชญ์ชาวบ้าน และผู้เฒ่าผู้แก่ สาม เนื้อหาในการทำโครงงานครั้งนี้ คือสาระการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และสาร ศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะค่ะ
วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้จัดทำโครงงานได้มีการประชุมวางแผน เกี่ยวกับหัวข้อในการจัดทำโครงงานเรื่องสืบสานประเพณีไหว้ศาลหลักเมือง สอง ผู้จัดทำโครงงานได้มีการประชุมวางแผนการทำโครงงานร่วมกับครูที่ปรึกษาโครงงาน สาม สืบหาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ จากแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ เอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้อง และจากการสัมภาษณ์ผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่จำนวน ยี่สิบ ท่าน สี่ นำข้อมูลที่ได้รับมาวิเคราะห์ในรูปแบบที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ห้า ประชุมอภิปรายปัญหาต่างๆ หก ช่วยการจัดทำโครงงาน และเตรียมการนำเสนอครับ
ผลของผลของการสืบค้นข้อมูล ความเป็นมาของศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ ซึ่งมีการก่อสร้างทั้งหมด สาม ระยะเวลาดังนี้ค่ะ ระยะเวลาที่หนึ่ง ห้วงปี พศสองพันสี่ร้อย ถึงห้วงปี พศสองพันห้าร้อย ค่ะ ศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง สร้างด้วยไม้มุงสังกะสีค่ะ ระยะที่สอง ห้วงปี พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นายอินศรีศรีภาค ได้นำประชาชนสร้างศาลหลักเมืองใหม่ แทนศาลหลักเมืองที่สุที่ทรุดโทรมค่ะ ระยะที่สาม ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พระครูโพธิวาลังกา ได้นำประชาชนสร้างรูปเหมือนพระเรืองชัยชำนะ เป็นรูปรอยอริยบทนั่งแท่นแล้วอัญเชิญประดิษฐานมาที่ศาลหลักเมืองค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้มีการสร้างหลักเมืองใหม่ ณ ที่หน้าสำนักงานเขตเทศบาลตำบลฟ้าหยาดค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้มีการสร้างศาลหลักเมืองใหม่ พระวินัยสุนทรเมธี พบเห็นศาลหลักเมืองมีการทรุดโทรมอย่างหนัก จึงนำประชาชนในอำเภอได้มาสร้างหลักเมืองใหม่ ด้วยไม้สักทอง และมีการสมโภชในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
สรุปผลการค้นคว้าและข้อเสนอแนะ พบว่าประเพณีไหว้ศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวที และเชิดชูพระเรืองชัยชำนะ โดยจะมีพิธีการบวงสรวงเสี่ยงทายโดยร่างทรง เซ่นไหว้ด้วย หมากพลู ขนม บุหรี่ เหล้า และหัวหมู ไก่ และดอกไม้ โดยจะนิยมใช้ดอกพุดและธูปเก้าดอก ในประเพณีไหว้ศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ จะจัดขึ้นในห้วงเดือนธันวาคมของทุกปี โดยจะมีการแสดงตลอดคืน ข้อเสนอแนะในการทำโครงงาน ควรบรรจุการศึกษาเรื่องประเพณีไหว้ศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ ลงในหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อที่จะให้เยาวชนรุ่นต่อไปได้สืบสานประเพณีค่ะ
สำหรับการนำเสนอโครงงานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของโรงเรียนอนุบาลฟ้าหยาดราษฎร์นิยม ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ